ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุน
โดยการกดที่ปุ่มสนับสนุนนะครับ
เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
การประชุมดำเนินไปจนกระทั่งช่วงเย็น ผู้นำเทียนหมาเล่าเป็นครั้งแรก รายละเอียดทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ สถานการณ์โดยรวมได้รับการตัดสินใจแล้ว การประชุมในวันพรุ่งนี้อาจจะง่ายมาก เพียงแค่ประกาศการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกร หลังจากออกสถานที่จัดงานแล้วหลานเซียนโยและไปเจียวเจียวก็ตรงกลับไปยังที่พักของพวกเขา ไปเจียวเจียวพบว่าหลานเซียนโยขมวดคิ้วอยู่และรู้สึกว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง มีอะไรงั้นเหรอ เธออดไม่ได้ที่จะถาม หลานเซียนโยส่ายหัวและพูดว่า ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มันราบรื่นเกินไป เจ้ากำลังบอกว่าการตัดสินใจของผู้นำเทียนหมาในวันนี้ผ่านไปอย่างราบรื่นโดยไม่มีการคัดค้านใดๆ ข้าก็คิดเช่นกันแม้ว่าทั้ง5กลุ่มใหญ่จะมีอำนาจดูแปลกนิดหน่อยที่กลุ่มอื่นไม่มีข้อโต้แย้งเลย กลุ่มนั้นก็ใจกว้าง มีแผนจะกลับไปที่ฝ่าฝืนกฎหรือไม่ แต่นี่เป็นไปไม่ได้จริงไหม เอาชนะไม่ได้เช่นกันกลุ่มหลักทั้ง5กลุ่มนี้ หลานเซียนหยูกล่าวว่ามันยากที่จะพูดแต่ทว่าสายพันธุ์เหล่านี้ได้รับการสืบทอดมาโดยไม่รู้ว่านานกี่ปี หากพวกเขาได้รับอำนาจอย่างสมบูรณ์ในการปกครองโลกของตัวเอง และกลายเป็นสมาชิกของสหพันธรัฐม้ามังกร ก็ไม่มีใครเต็มใจที่จะสอบสวนแม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าพวกเขาเหนือกว่าแต่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับความจริงที่ว่าไม่มีเผ่าพันธุ์ใดต่อต้าน ข้ารู้สึกว่าพวกเขากำลังต้มอะไรบางอย่างแต่มันก็ไม่ระเบิด ไปซิวเซียวกล่าวว่าเป็นอย่างไรหลานเซียนโยกล่าวว่าข้าก็ไม่ทราบเช่นกันแต่ทว่าหากมีสิ่งใดมันจะต้องปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผู้นำของดาวเทียนหมาจะประกาศการสถาปนากาแล็กซี่ม้ามังกรอย่างเป็นทางการให้เป็นสหพันธรัฐ เมื่อได้ข้อสรุปแล้วจะสายเกินไปที่กลุ่มอื่นจะต่อต้านอีกครั้ง และอาจจะถูกยึดครองโดยชอบธรรม มาดูในที่ประชุมบ่ายวันพรุ่งนี้ หากเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดขึ้นในเวลานั้นไปซิวเซียวกล่าวว่าการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้สำหรับคนรุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เจ้าคิดว่าจะมีใครมาท้าทายเราหรือไม่หลานเซียนหยูยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าข้าเดาว่าไม่ จะเป็นการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์ พวกเขาจะต่อสู้ไปทำไม ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนรุ่นใหม่ของเผ่าพันธุ์เทียนมา ก็เป็นเพียงแชมป์สองคนเท่านั้น แต่เราทุกคนสามารถเห็นได้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน และยังคงมีช่องว่างระหว่างพวกเขากับเราสำหรับเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือเหล่านั้น คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ที่เข้มแข็ง เราก็ได้จัดการไปแล้วในแง่ของความแข็งแกร่งส่วนบุคคล พวกเขาแข็งแกร่งกว่ากลุ่มเผ่าพันธุ์เทียนมา เว้นแต่ฉีเทียนหลงและจะร่วมมือกันปราบเผ่าพันธุ์เทียนมาเพื่อปลดปล่อยให้เราไม่ต้องได้ต่อสู้ พวกเขาควรจะเข้าใจ ข้าไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เจ้าควรจะพักผ่อนก่อนข้าจะไปหาอัศวินมังกร ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็ขยิบตาให้กับไปเชียวเชียวขอให้โชคดีรักกัน เธอเข้าใจเขาว่าเขาหมายถึงอะไร หลานเซนโยอดไม่ได้ที่จะหยิกหน้าเธอภายใต้การจ้องมองอย่างโกรธเกรี้ยวของไปเชียวเชียวหลานเซนโยก็ออกจากบ้านของเขาและมาที่บ้านของอัศวินมังกรรุ่งอรุณทันทีที่เขายืนนิ่งก็มีบางอย่างออกมาจากข้างในนั่นคือเสียงของจงจูซาง เข้ามาได้ หลานเซนโยเห็นด้วยด้วยความเคารพและเดินเข้าไปจงจือซางนั่งขัดสมาธิบนฟูกตรงกลางห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่มีรัศมีที่ผันผวนจางๆและน่าอัศจรรย์อยู่รอบตัวเขาทำให้ไม่สามารถมองเห็นร่างกายของเขาได้ชัดเจน หัวใจของหลานเซนโยขยับเล็กน้อยและเขาก็เป็นธรรมชาติหากสัมผัสได้นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงของกฎท่านรองผู้นำหลานเซนโยทักทายอัศวินมังกรรุ่งอรุณด้วยความเคารพ เจ้าคิดอย่างไรกับการประชุมบ่ายวันนี้จงจือซางไม่ได้ถามเหตุผลในการมาเยี่ยมเขาแต่ถามคำถามของเขาโดยตรงหลานเซนโยกล่าวว่า ข้ารู้สึกประหลาดใจในตอนแรกแต่หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วข้าก็เข้าใจ อะไรนะ จงจือซางมองเขาด้วยความสนใจ เล่าให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม หลานเซนโยกล่าวว่า ข้าคิดว่าสำหรับดาวเทียนมาและดาวมังกรของเราการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกรนั้นมีความจำเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือภัยคุกคามจากมนุษย์ความแข็งแกร่งของกองเรือของมนุษย์ได้คุกคามกาแล็กซี่ม้ามังกรของเรา หากมนุษย์ได้รับอนุญาตให้พัฒนาต่อไปเมื่อกองเรือของเขามีขนาดใหญ่เพียงพอและมีเทคโนโลยีที่จะปราบปรามผู้มีพลังอำนาจชั้นนำของเรา เราจะเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่เมื่อถึงเวลานั้น สหพันธรัฐโต้หลัวจะดำเนินการกับเราอย่างแน่นอน เนื่องจากกาแล็กซี่ม้ามังกรของเรามีทรัพยากรมากเกินไปและพวกเขาก็ปรารถนามันมาเป็นเวลานาน ดังนั้นในความคิดของข้าข้อเสนอของเผ่าพันธุ์เทียนหมาและเผ่าพันธุ์มังกรของเราในการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกรนั้นเป็นการแสดงออกถึงความเสียสละเพื่อปกป้องกาแล็กซี่จากการละเมิดและปกป้องทุกเผ่าพันธุ์ แต่ทว่าแต่อะไรจงจูซางถาม เจ้าสามารถพูดอะไรก็ได้ เพราะนี่เป็นการพูดคุยกันแบบส่วนตัว ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกรในอนาคต มันก็เป็นโลกของคนหนุ่มสาวของพวกเจ้าด้วย และพวกเราก็เป็นคนแก่ และไม่มีส่วนร่วมในการบริหารจริงๆ หลานเซียนโยกล่าวว่า ข้าไม่คิดว่าทุกเชื้อชาติจะเต็มใจสนับสนุน จะมีบางคนที่เปิดเผยและปกปิด และอาจจำกัดเราด้วยซ้ำคราวนี้เผ่าพันธุ์ของเราทั้งสองได้ผนึกกำลังกัน และมันอาจจะพูดได้ว่าเราใช้วิธีสายฟ้าแลบในการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกร พวกเราจับกลุ่มกันจนพวกนั้นไม่ทันระวัง พวกมันคงไม่มั่นใจข้าคิดว่าในอนาคต เราจะต้องแสดงพิธีสายฟ้าแลบต่อไป ใช้ทั้งความเมตตาและพลัง และไม่สามารถเมตตาต่อผู้ที่ต่อต้านอย่างโจ่งแจ้งได้ หลังจากผ่านไประยะหนึ่งสหพันธรัฐม้ามังกรจะมั่นคง และมีเพียงความมั่นคงเท่านั้นที่จะอยู่ที่นั่น และมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นสีหน้าของจงจือซางไม่เปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องปกติที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้ เจ้ามีข้อเสนอแนะดีๆบ้างไหม หลานเซียนหยูครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ข้าไม่กล้าพูดคำแนะนำที่ดี แต่ข้ารู้ว่าการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกร ข้าคิดว่าการประชุมวันนี้ค่อนข้างสงบเกินไป และไม่มีเสียงคัดค้านเลย ภายใต้สถานการณ์ปกติอย่างน้อย ก็ควรจะมีคนเสนอความคิดเห็นบ้าง ไม่ใช่ทุกคนที่จะกลัวราชาอสูรเทพแปดมือใช่ไหม การสถาปนาสหพันธรัฐม้ามังกร จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ข้าคิดว่าจะมีเผ่าพันธุ์อื่นมารวมตัวกันเป็นการส่วนตัว และทำอะไรบางอย่างกับเรา จงจือซางพยักหน้าแล้วพูดว่าดีมาก มันจะมีอยู่เสมอที่บางคนไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ พวกเขาแค่ดิ้นรนอยู่พักหนึ่ง เจ้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาในอนาคตของสหพันธรัฐม้ามังกรหรือไม่ ตัวอย่างเช่น ในฐานะผู้นำรุ่นเยาว์ของเผ่าพันธุ์มังกรของเรา เจ้าอยากจะเล่นบทบาทในสหพันธรัฐม้ามังกรหรือไม่ หลานเซียนหยูส่ายหัวและกล่าวว่า ข้าไม่มีความคิดเห็นใดๆ ข้าแค่อยากทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเอง ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของข้าอ่อนแอเกินไป การพัฒนาความแข็งแกร่งของข้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับข้า ในที่สุดจงจือซางก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ ใช่ถูกต้อง ถูกต้องสำหรับคนอื่นๆ การมีส่วนร่วมในการจัดการนั้นมีความหมาย แต่สำหรับเจ้าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการพัฒนาตนเอง สายเลือดของเจ้าอยู่ในอันดับต้นๆในหมู่เผ่าพันธุ์มังกรของเรา ตั้งแต่วันนี้จะเห็นได้จากการระดมพลังสายฟ้า นี่คือข้อดีของสายเลือดที่สามารถกระตุ้นศักยภาพมหาศาลได้ในอนาคต เราทุกคนสามารถบรรลุได้เมื่อเจ้ากลายเป็นอัศวินมังกร ในความเป็นจริงหากเราต้องการสถาปนาสหพันธรัฐม้ามังกร ก็สามารถทำได้เมื่อหลายปีก่อนและไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ เหตุผลที่เราไม่ทำเช่นนั้นก็เพราะเราและเผ่าพันธุ์เทียนมาคิดว่ามันไม่จำเป็น จุดประสงค์ของการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกรคืออะไร มันจะทำให้เราใช้พลังงานมากขึ้นเท่านั้น หากสหพันธรัฐโต้หลวมได้คุกคามเรามากขึ้น เราก็คงไม่จริงจังกับเรื่องนี้มากนัก หลังจากที่ความแข็งแกร่งส่วนบุคคลของเจ้าถึงระดับสุดยอดเทพแล้ว เจ้าจะเข้าใจว่าเทคโนโลยีทั้งหมดนั้นไม่มีนัยสำคัญ และเจ้าสามารถต่อสู้กับเทคโนโลยีเหล่านั้นได้ ต่อหน้าพระเจ้าที่แท้จริง เทคโนโลยีใดๆก็เป็นเพียงร่องรอย แต่ทว่าพวกเรายังไม่มีใครที่สามารถกลายเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงได้ เจ้ามีพรสวรรค์เช่นนี้ ระดับที่เจ้าควรไล่ตามมากที่สุดก็คือระดับเทพเจ้าที่แท้จริง แทนที่จะถูกรบกวนด้วยสิ่งอื่น บอกข้าสิ ทำไมเจ้าถึงมาหาข้า หลานเซียนหยูพูดขึ้นว่า ก่อนที่การประชุมจะเริ่มในวันนี้หลี่มงหลงมาพบข้า หลานเซียนหยูพูดขึ้นว่า ก่อนที่จะมีการประชุมเริ่มขึ้นในวันนี้หลี่มงหลงได้มาพบข้า ข้าจึงต้องมารายงานให้ท่านทราบจงจือซางพูดขึ้นว่า เขาต้องการให้เจ้ายอมแพ้การแข่งขันในวันพรุ่งนี้ใช่ไหม แล้วเจ้าก็จะได้ไปอยู่ในเผ่าพันธุ์เทียนหมาใช่ไหมหลานเซียนโหยแซงทำเป็นแปลกใจและพูดว่า ทุกคนรู้งั้นเหรอ จงจือซางมองหลานเซียนโหยแล้วก็พูดว่า มันเป็นเรื่องที่เดาได้ไม่ยาก แล้วเขาพูดอะไรกับเจ้าบ้าง หลานเซียนโหยตอบว่าหลานเซียนโหยบอกว่า ถ้าข้าแต่งงานกับเขา เขาจะมอบทุกอย่างให้กับข้า แม้แต่อาวุธระดับพระเจ้า ซึ่งเป็นระดับพระเจ้าที่เป็นระดับสุดยอดเทพ เขาก็จะมอบให้ข้า และเราก็จะปกครองกาแล็กซี่ม้ามังกรด้วยกัน แต่ข้าได้ปฏิเสธเขาไป ข้าบอกเขาว่าข้าไม่สามารถที่จะทรยศเผ่าพันธุ์มังกรได้จงจือซางยิ้มและพูดว่าแล้วทำไมเจ้าถึงปฏิเสธแบบนั้นล่ะ หลานเซียนหยูพูดขึ้นว่า ข้ามาจากเผ่าพันธุ์มังกร เราจะแต่งงานกันตามใจชอบระหว่างเชื้อชาติที่แตกต่างกันได้อย่างไร เดิมทีข้าเสนอการแข่งขันเพื่อที่จะหาเจ้าบ่าวเพื่อประโยชน์ในการหาคริสตัลเทียนหยาง ทุกเผ่าพันธุ์ต่างก็กระตือรือร้นที่จะได้รับสายเลือดของเผ่าพันธุ์มังกรของเราดังนั้น พวกเขาจะใช้ประโยชน์จากมันโดยธรรมชาติและท้าทายข้าด้วยคริสตัลเทียนหยางไม่ว่าเผ่าพันธุ์เทียนหมาจะเร่ารวงขนาดไหน พวกเขาก็ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันของข้า ความแตกต่างทางสายเลือดคือปัญหาใหญ่ที่สุด สายเลือดมังกรของเราสูงส่ง ข้าจะแต่งงานกับคนที่มีสายเลือดต่ำกว่าได้อย่างไร เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้ สีหน้าของเขาดูเป็นธรรมชาติมาก ราวกับว่าเขากำลังเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ นอกจากนี้เขายังใช้คำที่พบบ่อยที่สุดของเผ่าพันธุ์มังกร เผ่าพันธุ์มังกรดูถูกสายเลือดของเผ่าพันธุ์อื่นมาโดยตลอด โดยเชื่อว่าสายเลือดของตัวเองนั้นสูงส่งดังนั้น ดาวเทนหลงจึงมีความแตกต่างทางชนชั้นที่ชัดเจน หลังจากฟังคำพูดของหลานเซียนอยู่แล้วจงจือซาง ก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดว่าเผ่าพันธุ์เทียนหมาแม้ว่าสายเลือดของพวกเขาจะไม่แย่ แต่ก็ยังมีช่องว่างเมื่อเปรียบเทียบกับเผ่าพันธุ์มังกรของเรามิฉะนั้น หลังจากการแปลงร่างของมังกรเผ่าพันธุ์เทียนหมาคงไม่ถูกขับเคลื่อนไปยังดาวเทียนหมาแต่ทว่าไม่ควรพูดคำเหล่านี้ต่อหน้าผู้นำท้ายที่สุดผู้นำก็วิวัฒนาการมาจากเผ่าพันธุ์เทียนหมาเช่นกัน สำหรับข้าดูเหมือนว่าด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีกขั้นหนึ่งแน่นอนว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้มากเกินไปเพียงแค่ยึดหัวใจของเจ้าไว้ครั้งนี้เจ้าทำได้ดีมากและได้กำไรมามาก ข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะท้าทายเจ้าอีกในวันพรุ่งนี้เจ้าสามารถที่จะไปเดินเล่นที่ไหนก็ได้และมาประชุมในตอนบ่ายบางทีพรุ่งนี้อาจมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นซึ่งจะกระทบต่อความสนใจของหลายๆคน ไม่ต้องกังวลแค่เป็นตัวของตัวเองหลานซินหยูพูดขึ้นว่าข้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวก่อน จงจือซานยิ้มแล้วพูดว่าเออใช่ ข้าอยากจะถามอะไรเจ้าสักอย่างหนึ่งถ้าข้าเดาถูกตอนนี้เจ้ากำลังใช้พลังทำลายล้างของอสูรเทพแปดมือเพื่อระงับการฝึกฝนของเจ้าใช่ไหม หลานเซียนหยูพยักหน้าและพูดว่าใช่ข้าค้นพบพลังทำลายล้างประเภทนี้พลังชีวิตที่มีอยู่ในคริสตัลเทียนหยางและมันยับยั้งซึ่งกันและกันเสริมซึ่งกันและกัน และการเปลี่ยนแปลงกฎที่เศษบางอย่างเมื่อข้าเข้าใจพวกมันสามารถออกแรงปราบปรามการฝึกฝนของข้าได้ทำให้ข้าไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงออกไปได้ แสงวาบขึ้นในดวงตาของจงจือซาง เจ้ารู้แจ้งมากจริงๆและข้าก็รู้สึกได้เช่นกันว่าเจ้ากำลังทำเช่นนี้แต่ทว่าข้าขอเตือนเจ้าว่าไม่จำเป็นพลังงานทำลายล้างที่มีอยู่ในแก่นแท้ของอสูรเทพหรือพลังงานชีวิตที่มีอยู่ในคริสตัลเทียนหยางเจ้าต้องระมัดระวังเมื่อใช้มัน เหตุผลที่สำคัญที่สุดคือมันไม่บริสุทธิ์เมื่อมีสิ่งเจือปนทั้งสองสิ่งนี้เป็นพลังงานดั้งเดิมของจักรวาลอย่าได้รับผลกระทบไม่เช่นนั้นเจ้าจะได้รับความเสียหายอย่างไม่อาจที่จะฟื้นฟูได้และจะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เข้าใจไหม เมื่อเขาพูดเช่นนี้หลานเซียนหยูก็ถามอย่างรวดเร็ว ท่านรองผู้นำสถานที่แห่งนั้นอยู่ที่ไหนมีเพียงพลังอันบริสุทธิ์ของการสร้างและการทำลายล้าง จงจือซางยิ้มอย่างขมขื่นนี่เป็นเรื่องยากเราไม่เคยเห็นมันมาก่อนแต่ตามที่เราคาดเดาพลังทำลายล้างและพลังแห่งการสร้างน่าจะเป็นเส้นเดียวกันและพวกมันล้วนดำรงอยู่ในระดับที่สูงกว่าเราไม่ต้องพูดถึงทั้งสองอย่างในปัจจุบัน ดูเหมือนว่าความเร็วบางอย่างจะดีสำหรับเจ้า ความอดทนของร่างกายของเจ้านั้นค่อนข้างดีดังนั้น การควบคุมจึงเอื้อต่อการทำความเข้าใจกฎแห่งสวรรค์และโลกเป็นพิเศษ หลังจากที่เจ้าทะลุทะลวงไปสู่ระดับเทพ มันจะพัฒนาเจ้าอย่างมาก ความแข็งแกร่ง ความช่วยเหลือแต่ข้าก็ยังบอกว่า อย่าหักโหมจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งใส่ใจกับสิ่งสกปรกในนั้น หลังจากตรัสรู้มาระยะหนึ่งแล้ว ต้องทำความสะอาดให้สะอาดเพียงครั้งเดียว และไม่ให้มีสิ่งเจือปนหลงเหลืออยู่เข้าใจไหม ข้าเข้าใจแล้วหลานเซียนโหยเคารพจงจือซางอย่างจริงใจและด้วยความเคารพคราวนี้มันมาจากก้นบึ้งของหัวใจ คำเตือนของอัศวินมังกรนั้นสำคัญมาก เนื่องจากผลการฝึกฝนของเขาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาดีมาก และความเข้าใจในกฎของเขาทำให้เขาสามารถควบคุมแม้กระทั่งภัยพิบัติฟ้าร้อง ความคิดของหลานเซนโยจึงรุนแรงเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัวและคำพูดของจงจือซางก็กระทบใจเขาทันที เสียงปลุกดังขึ้นและเขาก็สงบลงทันที เมื่อเห็นว่าเธอฟังจริงๆจงจือซางก็มีความสุขมากเช่นกัน ยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ความเข้าใจของเจ้ายอดเยี่ยมมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่หลัวหรานให้ความสำคัญกับเจ้ามาก ก่อนที่เขาได้ข้าจะกลายมาเป็นอัศวินมังกร เราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกัน เขาเป็นพี่ชายของข้า หากเจ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับการฝึกฝนของเจ้าในอนาคต เจ้าสามารถถามเขาหรือมาหาข้าโดยตรงได้ ตกลง ปรากฏว่าท่านกับอาจารย์หลัวหรานมีความสัมพันธ์เช่นนี้นี่เอง เยี่ยมมาก หลานเซียนอยู่โค้งคำนับอีกครั้ง และอารมณ์ของเขาก็ใกล้ชิดมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จงจือซางรู้ว่าเธอเข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึงจึงพยักหน้า และพูดด้วยรอยยิ้ม เอาเลย เจ้าคืออนาคตของเผ่าพันธุ์มังกร เราทุกคนรอคอยการเติบโตของเจ้า และข้าเชื่อว่าเจ้าจะไม่ทำให้เราผิดหวัง หากเจ้าต้องการอะไรเพียงแค่พูดมา หลังจากที่เรากลับบ้านแล้ว ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อสมาคมเทียนหลงด้วย ในด้านของเจ้าจะมีทรัพยากรจำนวนหนึ่งเอียงเข้าหาเจ้าอย่างแน่นอน แต่ทว่าเจ้าต้องใส่ใจกับความปลอดภัยของตัวเจ้าเอง หากเจ้าแสดงความเฉียบแหลมเกินไป เจ้าอาจจะตกเป็นเป้าหมายของคนอื่นได้เข้าใจไหม ขอบคุณที่เตือน ข้าเข้าใจแล้ว หลังจากกล่าวคำอำลาจากจงจือซางแล้วหลานเซียนโหยก็กลับมาที่อาศัยของเขาขณะที่เขาเดิน เขาก็ไตร่ตรองถึงความจริง ความหมายของคำพูดของจงจือซางเมื่อกี้นี้ จากการสนทนากับจงจือซาง เขาได้ยินได้เห็นอะไรมากมาย ตัวอย่างเช่น ในบรรดาเผ่าพันธุ์มังกร อัศวินมังกรรุ่งอรุณ ซึ่งมีความแข็งแกร่งและฐานะเป็นรองเพียงหัวหน้าดาวเทียนหลงเท่านั้น ไม่ได้มาจากเผ่าพันธุ์เทียนหลง กล่าวคือ เดิมทีเขาไม่ได้รับการฝึกฝนมาจากเผ่าพันธุ์เทียนหลง แต่เผ่าพันธุ์อื่นมีวัฒนาการในช่วงยุคแฝงร่างมังกรและมีความแข็งแกร่งอันทรงพลังเช่นนี้ ในระดับจิตวิญญาณเขาอาจเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในกาแล็กซี่ม้ามังกรในปัจจุบัน ในเวลาเดียวกันเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโหรหราน และโหรหรานดูเหมือนจะไม่ได้พัฒนามาจากเผ่าพันธุ์เทียนมา หนึ่งในนั้นเป็นอันดับสองและอันดับที่หกในบรรดาเผ่าพันธุ์มังกร ฐานะของพวกเขาค่อนข้างพิเศษ สิ่งที่เขาหมายถึงนั้นชัดเจนมาก เขาและโหรหรานจะเป็นกองกำลังสนับสนุนที่อยู่ข้างหลังเขา และยินดีที่จะยอมรับเขา เมื่ออัศวินมังกรรุ่งอรุณยืนอยู่ข้างหลังเขาทุกอย่างก็แตกต่างออกไป ไม่น่าจะมีปัญหาในการมุ่งหน้าไปยังแท่นมังกรเพื่อความก้าวหน้าดังนั้น เขาจึงไม่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาในตอนนี้ นอกจากนี้จงจือซางยังกังวลว่าจะมีใครมาดำเนินการกับเขาหรือไม่ ผู้ชายที่แข็งแกร่งจากทุกเชื้อชาติ ท้ายที่สุดแล้วเจ้าหญิงมังกรทอง ซึ่งดูเหมือนจะอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้ ต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่มีระดับพลังวิญญาณต่ำกว่าระดับเทพเท่านั้น จากนั้นเขาไม่สามารถแข่งขันกับผู้ที่อยู่ในระดับเทพได้ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในระดับเทพที่แท้จริง และสุดยอดเทพ แน่นอนตราบใดที่เขาอยู่ไม่ไกลจากอัศวินมังกรรุ่งอรุณและอัศวินมังกรแสง หากอัศวินมังกรอยู่ไกลเกินไปความเป็นไปได้ที่จะถูกคุกคามก็มีมาก เขาต้องระวังจริงๆ การเก็บเกี่ยวจากการประชุมแลกเปลี่ยนครั้งนี้สุดยอดเยี่ยมมาก การเก็บเกี่ยวนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นในการฝึกฝนของเขาเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้น เขาเพิ่งเริ่มค่อยๆบุกเข้าไปในระดับบนของกาแล็กซี่ม้ามังกร และได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่จากเผ่าพันธุ์มังกรขณะเดียวกัน การประชุมแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ก็ได้รับข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งเช่นกัน ขณะที่เขากำลังเดินกลับทันใดนั้น ก็มีเสียงเล็กน้อยปรากฏขึ้นในใจของหลานเซนโย ร่างกายของหลานเซนโยสั่นไปครู่หนึ่งและเขาพยายามที่จะจับเสียงนั้นโดยไม่รู้ตัว แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เกิดอะไรขึ้น มันคือใคร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ